สวัสดีค่ะ วันนี้มณีการก็จะมาปลูกมะเขือ กับปลูกพริกนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูค่ะว่าการปลูกพริกปลูกมะเขือเขาทำยังไง ตอนนี้มณีการก็ปลูกมะเขือก่อนเนาะ เธอมาไกลๆวะ อืมคือเราโยงดินไว้แล้ว เราใส่ปุ๋ยคอกไว้แล้วเนาะ แล้วเราก็จะมาเอาเบี้ยมะเขือ ลงหลุมค่ะ โอ้ รากเขายาวๆ นี่ค่ะ ก็ปลูกไม่ยากค่ะ แล้วเราก็จะเอาฟางมา โปะหลุมไว้เพื่อให้ดินมันชื้นเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ปลูกไว้กินเองเหลือก็ขาย มีแม่ค้ารับซื้ออยู่เด้อ ผู้ใดจิปลูกกับปลูกโลด แม่ค้าเพิ่นรับซื้ออยู่ น้องต้นไปเอาฟางมาให้ มากบให้แม่หน่อยดิ อืมเดินไปเลยไม่เป็นไร คนไหน อือหือ เออแผ่นไปให้น้องต้นดูกับน้องต้น กบเยอะๆลูก กบเยอะๆกบเยอะๆ เออ แล้วพอโตขึ้นเขาก็ ค่อยๆขยับขึ้นมาเองของเขา นี่ล่ะปลูกมะเขือ เวลาเขาหดน้ำมันจะได้นะเด่นมันจะได้บ่กระเด็นออก โอ้ยปุไป เอาโซนนั้นเอาไว้บักพริกเนาะโซนนี้เอาบักเขือ อืม ปลูกก็ไม่ยากค่ะ รักษาก็ไม่ยากหรอกถ้าเรารู้ว่า เออ เขาจะ ใส่ ดอกออกดอกออกนี่ตอนไหนแล้วก็เอาฮอร์โมนมาฉีดเลย เดี๋ยวเอาเบี้ยบักเขือก่อนไม่ใช่เอาเบี้ยพริก กอกกับพริก เอาน้องต้นปลูกมะเขือไปเลยลูก เดี๋ยวแม่จะปลูกพริก อุ้ยบักพริกงามงาม อันนี้บ่ได้ไปซื้อเพิ่นมาเด้อค่ะ คือไปเล่นน้ำสวนเพิ่นเพิ่นก็เลยว่า ก็อยากได้เบี้ยก็เลย ขอซื้อเพิ่นแต่เพิ่นบ่ให้ซื้อเพิ่นให้เลยจ้า ขอบคุณมากเลยนะคะป้าพันธุ์ที่ให้เบี้ยบักพริกเบี้ยบักเขือมานี่การมาปลูกเนาะค่ะ เบี้ยเพิ่นกันน้อยๆนึงเด้ แต่เพิ่นว่าน้อยๆจังสี่ล่ะมันแตกไวดีเพิ่นว่า มันบ่ต้องเอาอันใหญ่มันบ่ค่อยแตก อันน้อยๆนี่ละมันแตก การปลูกนี่ก็บิตูดเด้อ แล้วก็ดึงขึ้นมาค่ะ โซนนี้ก็สิปลูกบักพริก เหลือจากขายเหลือจากกินกับขายตัวเนาะ เดี๋ยว น้องขวัญน้องขวัญเอาไอ้นั่นมาใส่ดิ ไหนไปแล้วเหรอ นี่ก็จะปลูกประมาณนี้เลยจ้า แล้วเราก็จะเอา เฟืองมาโปะคือกันก็เฮาปลูกบักเขือละค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้ามานี่การก็ให้โตกว่านี้จักหน้อยเดี๋ยวมานี่การจิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเนาะ ว่าบักพริกที่มานี่การปลูกกับลูก จะเป็นจังใดงามส่ำใดเนาะค่ะ อู้ มีมดด้วย แพนไปหาตุนด้วย ไม่เป็นไรคุยกันได้อยู่ในนี้ ว้าวรากยาว โปะแล้วแล้วก็หดน้ำอีกเด้อ ถ่าย มีส่วนร่วมกับแม่อย่างนี้เลย เหมือนนาอุไง อู้อันนี้สองต้นแฮะ ว่า ถ้ามันเหลือเราก็จะเอาไปใส่กบโขกนะ ตูด โอ้ น้ำบ่เปียกวะเปื้อ ตรงนี้ต้องรดชุ่มๆอีก โอ้โอ้ เอาดินมันลงไปหลายๆก้อนวะแล้วค่อยกลวยเดี๋ยวเอาออกมาก่อน มันหลุมโพด ก็ทำไมไม่เลือกไอ้ต้นสวยๆโอ้ย
อ่าเลือกที่อยากเกิดที่กัน ดูไอเดียมันเกิดทุกต้นเลย
เอาบัวเอาบัว
บ่สะใจบ่ได้ ทำงาน
เอาอันนี้มันก็ตาย
พี่ตายไหนเอาขอบขอบอะไรโดนต้นวะ
ขวัญเอาน้ำรดทางนี้ไปก่อน ต้นตาอยู่บอ อยู่
อยู่อยู่อยู่
เราอยู่ในบ้านเบิ่งโทรทัศน์ รถในหลุมก่อนรถในหลุมก่อนแม่จะปลูก เป่า เพิ่งออกจากโรงพยาบาลมา
ใคร เอาผู้ใดแย่เนี่ยนะ
เออ
มันเป็นอย่าง
เอาไอ้เนี่ย ข้อเข็ด ข้อเข็ด เห็นแล้วไดหรอข้อเข็ด ค่ะ นี่ ปลูกเสร็จแล้วค่ะ ปลูกพริกปลูกมะเขือไว้กินเอง เดี๋ยวรอมาดูว่า จะเจริญเติบโตยังไงเนาะค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็มาปลูกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยว ให้มันมีการพัฒนาการเจริญเติบโตขึ้นอีกหน่อยเดี๋ยวมณีการจะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งนะคะ วันนี้มณีการก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เอฟ ซี คนไหนที่ไปเหนือล่องใต้ก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ทุกคนด้วยนะคะ มีความสุขกัน ทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้ว